ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่ในใต้ต้นมะกะทันครับพี่น้อง สิขึ้นแสงงากะทันนะครับ แต่ว่า คันสิขึ้นผู้หนึ่งผู้เดียวหาตกลงมาจันบ่มีไผเห็นนะครับก็เลยเอา กล้องมาตั้งไว้นะครับพี่น้อง อาศัยว่าคันตกมากให้พี่น้องเห็นนำนะครับพี่น้องเบิ่งแย่งกันในเด้อครับพี่น้องครับ ก็บ่มีอย่างหลายครับพี่น้องที่ขึ้นไปแซงให้มันเบาบางนะครับเพราะว่า ห่มมันหนาพุ่มมันหนานะครับพี่น้อง ทางเจ้าหน้าที่อบต.นะครับเพิ่นมาติดหลอดไฟให้ในเสาไฟนะครับ เสาไฟที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ยามกลางคืนมาต้นกระทันมันบังห่มนะครับพี่น้อง มันก็ทำให้บริเวณหน้าบ้านผมมัน แสงสว่างมันเข้าบ่ถึงนะครับ ผมก็เลยต้อง แสงงามมันออกครับให้มันเหลือน้อยหรือว่าให้มันบางนะครับ แสงสว่างจะเข้าถึง ก็มันก็แจ้งหูแจ้งตายามค่ำคืนเนาะพี่น้องมันก็ ใครแน่นะครับพี่น้องเฮาลุก เฮาย่างยามขึ้นมาเฮาก็ย่างไปใส่มาใส่เฮาก็เห็นนะครับเห็น เดินบ้านเห็นถนนหนทางเห็นอย่างต่างๆนะครับมันก็ สิใครแน่นะครับพี่น้อง ก็เบิ่งก็แย่งผมในเด้อครับพี่น้องผมจะขึ้นงากระทันครับขึ้นแสงงากระทัน ยันหาตกมาบ่มีไปเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่ผมได้ก้าวไปแล้วนะครับคือมันก็ อยู่ใกล้ต้นกระทันนะครับมันก็ทำให้ต้นกระทันห่มต้นกระทันบังนะครับ บังบริเวณบ้านผมนะครับนี่คือบริเวณหน้าบ้าน นะครับ มันก็เลยต้อง ได้แซงต้นกระทันนี้ออกนะครับ
ณเวลาต่อจากนี้ไป ท่านผู้ชมจะได้พบกับฉากตื่นเต้นหวาดเสียว นั่นก็คือการขึ้นไปแสงง่ากระทัน สูงก็สูง แดดก็ฮ้อน มดแดงก็หลาย เพื่อความสว่างในเดินบ้านในเวลาค่ำคืน ผู้ข้าก็เลยต้องแสงง่ากระทันออกไปครับพี่น้อง
ผมก็พยายาม แซงงากระทันอันนี้ลงออกจากสายไฟอันนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าสายมาสายมาแดดมันฮ้อนนะครับพี่น้อง มดแดงแตกครับ ก็เลยแซงบ่แล้วครับมื้อนี้ แซงได้หลายเติบแล้วครับ แต่ก็ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้องครับ ต้นกระทันมันหนาครับ มดแดงก็หลาย แล้วต้นมันก็ใหญ่พร้อมนะครับมันก็ การขึ้นการอย่างนี้มันก็ยากได้พี่น้องมันอยู่สูงนะครับ งามมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับเส้นเท้าที่ทิวอยู่เทิงๆนะครับ สายมากก็สู้บ่ไหวนะครับทั้งฮ้อนแน่ทั้งมดแดงนำ แต่เป็นสวยมากก็สู้มดแดงบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับ มาผมก็ต้องเลยลงมาก่อนครับ ถ้าอยู่บนต้นไม้เนี่ยก็ จักอันใดสิไล่มดแดงจักอันใดสิตัดไม้เอาไปมาคนอาจจะโยนลงมาก่อนนะครับก็เลยลงมานะครับ สรุปก็คือ ซอยกกกะทันมื้อนี้บ่แล้วครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับมันก็บ่แม่นงานเร่งรีบอีหยังมากมายนะครับ มื้อต่อไปเฮาก็จะเฮ็ดจังทำนะครับ ก็คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้นะครับพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ อยู่ดีมีแห้งสู้ทุกคนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้สักก่อนนะครับ สวัสดีครับ